ดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับเราที่ช่อง
ดีค่ะ เที่ยวกันไหม
ไม้นะคะทุกคนสรุปไม้นะ
EP 1 EP 1คือหลังจากที่เราตกลงกันว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรดี
ใช่
คือตกลงกันมานานมาก
ทำอะไร งงมากเลยตอนนี้ ขับรถวนวนมาก
วนจนน้ำมันหมดจะไปเติมน้ำมันมารอบนึงก็คือตอนแรกอ่ะเราจะทำคอนเทนต์ว่าเราจะรีวิวของกินใหม่ในเซเว่นใช่ไหม
ใช่
แต่แบบ
แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
มันเหมือนไม่มีอะไรมาใหม่เลย
อืม
เราก็เลยคิดคอนเทนต์ใหม่ขึ้นได้ว่า เราจะใช้เงิน100 บาทในการซื้อกับข้าวกิน3มื้อก็คือเช้ากลางวันเย็น
100 บาทอ่ะ ใช่ มันยากนะเอาจริงๆ100 บาทปกติไม่เคยอยู่ถึง
ถ้ามันได้ก็จะเป็นแนวทางให้ทุกคนที่แบบสิ้นเดือน
ประหยัดเนาะ
เนาะ
เด็กหงเด็กหอ
ก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่า
เซเว่นแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไร
ไปค่ะ
3 มื้อใช่ไหม
ใช่3มื้อต้องอยู่ในงบ100 บาทนะ
โอ๊ยยากนะ
ไม่มีของจุกจิกไม่มีเกินนี้นะมีงบให้แค่100 บาท
ใช่ นี่เลยทุกคน5 บาท
มึง เอาอันที่มันกินแล้วอิ่มท้องมันมีงบแค่100 เดียว
ไปหาต่อไป เดี๋ยว มันต้องเป็นมุมอาหารคาวหรือของหวาน
แล้วแต่ที่แบบว่ากินแทนในหนึ่งวันได้ใน3มื้ออ่ะ
โยเกิร์ตก็เยอะแล้วว่าแพงแพงอยู่ อันนี้ไหม14 บาท ได้ทั้งความหอมแล้วก็
แล้วแต่มึงเลยถ้ามึง ยากมากนะ100 บาทกับของกินที่แบบ3มื้อเนี่ย
เอาให้อยู่นะ
เดี๋ยวหาก่อน
มาม่าไหมมาม่า
มาม่า
มีอะไรแนะนำไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จะกินอะไร ลูกชิ้นไหมอุ้ย อันนี้ก็40
แพงนะ
บาทแล้ว100 บาทอย่างนี้ให้ได้3มื้อใน1วันวะ
ของกินเยอะมากเลยอ่ะ แล้วซึ่งมี100 บาทนะคะทุกคน
อันนี้อยากกินหรือเปล่า
ซื้อเลยซื้อเลย
คือตอนเนี้ยได้แล้วได้แค่2อย่างก็22บวก29
อ่ะ โชว์
ตอนนี้ก็คือใช้ไป51 บาทแล้วเหลือแค่อีก49 บาท โอ้ my god
ไปค่ะ นางจะซื้ออะไรตามไปดูจ้ะ
คุณไม่รู้จะซื้ออะไรให้มันกินได้3มื้ออ่ะ
เอาให้อิ่มอ่ะ ของเยอะมากเลยนะ แต่มาดูกันว่ามันจะซื้ออะไรของมัน
เฮ้ยโจ๊กน่ากินเด้อ
มันคือไส้กรอก เอาเลยเอาเลย งบเกินปะ อยากกินอ่ะอยากกินอ่ะของเยอะมากทุกคนในเซเว่น ก็คือมันดูแล้วมันก็ ไม่แบบ ไม่เพียงพอกับงบเราไม่ใช่ของอ๋อ ไม่ใช่ของใช่ไหม
กินอะไรอ่ะ
นี่ค่ะ
เท่าไหร่แล้ว
ไส้กรอกชีส
เท่าไหร่แล้วของมึงเท่าไหร่แล้ว
อันนี้25กับ อีก14 บาท
อ่ะ
ก็จะเป็น
คิดดู
เดี๋ยวนะทุกคน25บวกกับ 20 บาทนะคะ
เหลืออีก 60 บาทค่ะ
อีก60 บาทกินอะไรดีอะ
ไม่รู้ดิ
ไปดู
คือใจกว่าอยากกินขนมมาก
ไปดูกันนะคะ ตอนนี้กำลังลดหุ่นอยู่ แล้วก็อยากกินคอกกี้ มันจะมี2รสนะทุกคนเป็นโฮลวีตนะคะนี่ ก็มาดูกันว่าจะ
40 บาทแล้วใช่ไหม
ได้อะไรมาดูกัน
เออ
นี่นะคะก็มาเจอกับ อะไรอะ
โดเรมีโดเรมี่โดเรมีโดเรมี
โดเรมี่นะคะใช่ปะ
ขนมใหม่ปะ
มันเป็น เนี่ยตาเนี้ย
คอบี้
2รสชาตินะคะทุกคน น่าจะเป็นออกใหม่
น่าจะเอาใหม่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็น รสนมเย็น เฮ้ย รสนมเย็น แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นมันม่วงนะคะทุกคน
ลองดูไหมลองดูสักของไหม
ลองไหมล่ะ 20 บาท เอารสเลยดี
จะเกินงบ100ไหม
ก็ต้องเป็นเงินกูสิ
<laughs> ถูกต้องถูกต้องแล้วค่ะ
เอารสเลยดีอ่ะ
เนี่ยอยากกินรสนมเย็นแล้วแต่มึงอะเงินมึงกูกินได้หมด
หรอ งั้นกินอันนี้ก็ได้ นมเย็นนะคะ
โอเค
เอาไป
โอเคอะไรอีกครบยังเกินงบยัง
อุ๊ยเราจะไม่ให้ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเราซื้ออะไรไปอ่ะ
ยังเดี๋ยวเราค่อยไปแบบ
อ๋อ
ตอนนี้คือรอ รอเลย
รออะไร มาดูว่าจะกินอะไร
ก็คือ
แต่ไม่บอกหรอก
โอ้ยเขาไม่รู้หรอก ก็คืองบ100ของมึงอะ ก็ยังมีเหลือมาซื้อชา
ใช่แล้ว อร่อยนะ แอบกินไปแล้วแหละ
อืม ทำอะไร
สนใจไหม 49 บาท
เซลล์ขายเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นยาบ้าในวันนี้
อีป่ะ
<laughs> นี่จ้า แต่มันน่ารักมากเลยอ่ะซื้อได้ที่เซเว่นนะคะเด็ก
เออ แล้วอันนี้คือรอ อุ๊ย
ๆ อีกตัว
<laughs>
ไม่มีพิรุธหรอก อันนี้นะคะ
เขาไม่รู้หรอก
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่ารักอยู่
พนักงานเซเว่นเดินมาด่ามึงแน่
ของเยอะ เยลลี่ ขนม
โอ้ยอยากกินอ่ะแต่มีงบแค่100เดียว อ่า
เยอะเยอะของเซเว่นเยอะมาก รออยู่รอช้า
มาแล้ว
ขึ้นมาแล้วเอ้าลืมเปิดแอร์ นี้ก็ไปช็อปมาเรียบร้อยแล้ว
ก็คือ
ได้ถุงใหญ่มาก
จริงๆจริงๆจะบอกว่ามันคือความอิ่มส่วนบุคคลนะคะแต่จริงๆเราก็ควรกินข้าวให้ครบ3 มื้อเนาะ
จริงวันนี้เราหมดไปเท่าไหร่2คนเขาบอกว่างบคนละ100ใช่ปะ
ใช่
หมดไปเท่าไหร่อ่ะ
171 บาท
176 176อีสัตว์
อ้าวเหรอ เออเออใช่ 176 นี่ต้องทอน
176 บาทนะคะ ไปแล้ว
แล้วเราก็จะมาดูกันว่าใครซื้ออะไรมาบ้างในงบ
100 บาท
100 บาท
แต่ไม่ถึงนะคิดว่าของกูน่าจะไม่ถึง
เออมันไม่ถึง เออของกูไม่ถึงกัน
อ้าวของกูเหรอ
เออ
มาค่ะทุกคน อันแรกเลยก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะเป็นรสนี่รสสีเขียวอันนี้ราคาเท่าไหร่14 บาทนะทุกคน
14 หรือ 15 15ไม่ใช่เหรอ
14หรือเปล่า
15
ไหนวะ
เดี๋ยว
โยเกิร์ตวุ้นมะพร้าว 14 บาท
กูดูก่อน อ่ะ14 บาทเหรอ
14 บาทนะคะนี่เลยได้ประโยชน์เต็มมากแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็นดัตมิลนะคะเป็นตัวที่แบบออกใหม่ด้วยนะคะทุกคนนี่10 บาทเนาะ
เออ 10 บาทเออ10
10 บาท
บาท
10 บาท10 บาท แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้ซื้อมาเพราะว่าอยากแดกแล้วก็อยากลอง คนนี้หรือเปล่า นี่จะเป็น
ก็คือใช้งบมันซื้อนะคะทุกคน
ใช่อันนี้เท่าไหร่วะ
20ป่ะ
20 บาท ไม่ได้ประโยชน์ด้วย
เออ
แล้วก็อันนี้จะเป็นแซนด์วิชนะคะอันนี้ก็คือเป็นไส้กรอกชีสนะคะ
25 บาท
25 บาท แล้วก็สุดท้ายทุกคนอันนี้คือ the best เลยปะนี่รออันนี้นะคะรอชาเขียวอยู่เป็นชาเขียวมัทฉะ
อันนี้คืออาหารใน3 มื้อนะมึงคิดว่ามึงจะอิ่มไหม
3 มื้ออ่ะ <laughs> แล้วก็14 บาททุกคนอันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กไปดูของมันไป
อืม โอเคมาดูของแต่อย่างแรกก็คือจะเป็นนี่คือขนมปัง22 บาท
มีประโยชน์มากเลยอ่ะทำไมของกูไม่มีประโยชน์อะไรเลยวะ
เออ กูเลือกอันที่อิ่มๆไปก่อน
อ๋อ
แล้วก็นี่จะเป็นเกี๊ยวหมูไก่เกี๊ยวหมูไก่นี่29 บาท
เฮ้ยอร่อยทุกคนเราถ่ายมาด้วยเดี๋ยวเราให้ดู
<laughs> แล้วก็โยเกิร์ตวุ้นมะพร้าวอันนี้14 บาทใช่ไหม
เย็บ
แล้วก็ เน่
อะไรวิตามินซี
เออวิตามินซี16 บาทแล้วก็อันนี้
แคมปัส
แคมปัส10 บาท
อยากกิน
เออ
10 บาท
แล้วแต่ที่ห้องอ่ะก็มีไข่อยู่นะก็จะมีเออ
ขนมเยอะมากที่ห้อง
แต่ว่าต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นความอิ่มส่วนบุคคลทั้งที่ควรกินอาหารให้ครบสามมื้อดีกว่า
3 มื้อนะทุกคน
อ่า
เพราะฉะนั้น จบแล้วทุกคน
เออแค่นี้แหละ ไอคอนเทนต์100 บาทใน3มื้อของเรา
ก็ซื้อได้เยอะอยู่นะจริงๆอ่ะ
ก็ซื้อได้เยอะ
ถ้าใครอยากกินอะไรก็ซื้อ
แต่ แต่เราสองคนอ่ะอิ่มแค่นี้จริงๆแต่ไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะจะอิ่มแค่นี้หรือเปล่าอาจจะไปซื้ออย่างอื่นก็ได้จะกินเพิ่มก็ได้แค่แบบ
อืม อืม
มาทำให้ดูว่าโอเคในงบ100 บาทของเรา3 มื้อนะ
ใช่เราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง
โอเค
เราก็
โอเคอะไรเงี้ยจะกลับแล้วนะ
คาดเบลต์ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัย
ความปลอดภัยนะคะ
ใช่
Go away
Let's go เลยปะ
อุ้ยเขาเขียวหน่อย
เอาดิ อร่อยกูบอกแล้วว่ามันอร่อยมาก ต้องลองทุกคนแต่ว่าเราถ่ายมาแล้วด้วยแล้วแหละ
อันนี้คือเขารีวิวมาใช่ไหม
เออ
คือมันหมดแล้วมันอ่ะก็เลยสั่งให้เขาส่งมาให้
ใช่ มันสามารถชงได้นะ
เออ
แต่ไม่ใช่ออคาเฟ่เนาะ
อืม แค่เอากาแฟไปกดนี้อร่อยอยู่นะอร่อย
อร่อย มันไม่หวานอ่ะมันเป็นแบบธรรมดา
อืม แต่มึงก็ถือมันแก้วอีก งบเหลือ
หยิบของกูเนาะ <laughs> เอองบกูก็ต้องหยิบของกูคนเดียวเท่านั้น พอกลับถึงห้องแล้วก็ ทำอะไรอีก
ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่